นี่จ้าทอดมันมาแล้วนะจ๊ะ ใส่ไข่เยอะไปหน่อยเปล่าเนี่ยเนื้อเนียนเนียน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนาอีกแล้วนะคะ วันนี้นาจะทำเมนู ทอดมันปลากระป๋องค่ะ วันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราเนาะถึงแนะนำปลากระป๋องก่อน นี่อันนี้พระเอกของเรื่องคือปลากระป๋องปลาแมคเคอเรลค่ะ พริกแกงค่ะพริกแกงแดงนะคะ ไข่ไก่ค่ะ1ฟองนะคะ แล้วก็แป้งนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เอาที่ชอบพอเนาะหนาก็ได้1ถ้วย แล้วก็อันนี้ใบมะกรูดค่ะ ที่แรกเลยเดี๋ยวเรามายีเนื้อปลากระป๋องให้มันฟูก่อน ตัวนี้เป็นปลาแมคเคอเรลนะคะ ปลาแมคเคอเรล ที่เหลือจากทำขนมจีนเนาะ เหลือจากทำขนมจีนแล้วนาก็ เอามา เตรียมทำเป็นปลากระป๋อง อันนี้แค่กระป๋องเดียวนะ แต่ได้เยอะมาก ดูดิ เดี๋ยวก็จะต้อง ยีให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวต้องใช้ถุงมือนะเนี่ย ขยำให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เราก็ขยำปลาเนาะ ปลากระป๋องให้มันได้ที่ ให้ฟู เนื้อเขาฟูเนาะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ขยำ เปลือกไข่นี่เราก็ไม่ทิ้งนะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไป ทำ ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยให้พืชค่ะ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ แป้งปกติเขาก็จะใช้แป้งทอดกรอบกันเนาะ เนี่ยค่ะ แป้งทอดกรอบนะ แต่นาไม่มีแป้งทอดกรอบอะไรเลย นาใช้แป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีของที่นี่เนาะ ของอิตาลีค่ะ นี่ขยำให้มันเข้ากันเนาะ เมื่อขยำไปเริ่มได้ที่แล้วเนาะ เริ่มได้ที่แล้ว เนื้อก็จะหนึบๆแล้วค่ะ แต่ว่าก็เขายังมี รสสัมผัสของปลากระป๋องเนาะ ไม่ใช่ปลาดิบเหมือนพวกปลากรายปลาอะไรเงี้ย เขาก็จะยังไม่มีความเนียน เราก็ใช้แป้งเข้าไป เพิ่มให้เขามีความเนียนเนาะ แล้วก็จะใส่ ถั่วฝักยาวค่ะ ฝักยาวนะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่เยอะหน่อยใบมะกรูดจะช่วยตัดความคาวของปลากระป๋องด้วยค่ะ อันนี้ก็แค่คนให้เขาเข้ากันเนาะ ไม่ต้องขยำมากค่ะ ถั่วจะเยอะกว่า ปลากระป๋องของเรานะ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะได้ที่ค่ะ ใส่ไข่อีกดีกว่านะ ใส่ไข่ นี่นะคะก็นวดไปเรื่อยๆเนาะ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะได้ที่อะค่ะ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะ เมื่อกี้นี้แอบใส่ไข่ไปอีกฟองหนึ่ง <laughs> มันหนืดไปไง มันเหมือนกับว่าเนื้อปลาเขาไม่ใช่เนื้อปลาดิบอะเนาะเขาเป็นเนื้อปลาสุกไงมันหนืดไป ก็เลย เอาไข่ไก่ใส่อีกฟองหนึ่งนะคะ นี่ อันเนี้ยได้แล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเนื้อประมาณเนี้ยคือได้ที่แล้ว เราก็จะทำเอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักพักหนึ่งเนาะ ช่องฟรีซก็ได้ จะได้ไวๆก็แล้วแต่เนาะ นี่ให้เขาดึงก่อนนี้ก่อนสักพักก่อน นี่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวแรปแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นกันจ้า เดี๋ยวเข้าตู้เย็นกันเลยจ้า นี่ค่ะ หนาก็มาแล้วนะคะ อันนี้เป็น ที่เอาเข้าตู้เย็นไป ในช่องฟรีซนะคะ 7 นาที 5 นาที 7 นาทีเนี่ยค่ะ เนาะ เราก็จะมาปั้นกันจ้า เดี๋ยวมาปั้นไปทอดกันเลยจ้า นี่นะคะ นาก็จะปั้นแบนๆอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวก็เอาลงทอดค่ะ เดี๋ยวดูซิน้ำมันร้อนหรือยัง เริ่มได้ที่แล้วเนาะ อุ้ยใหญ่ไปไหม น่าจะใหญ่ไปนะ เอาแบนๆหน่อย ไฟแรงไปก็ผ่อนไฟลงก่อน ทอดทีละ4ชิ้นก็พอนะ ดูซิ ดูซิ เป็นยังไงเนาะ โอ้ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขำๆ ขำปั้นไม่สวย <laughs> เป็นรอยมือเลย <laughs> อันใหญ่ไปไหม อันใหญ่ไป อันนี้กำลังดีเนี่ย เล็กๆ กำลังดี เหมือนที่ทอดขายเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาเห็ดนะ สมัยเด็กๆเนาะ กินไปโรงเรียนนี้ ปลาเห็ด เดี๋ยวดูก่อนข้างในเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้นี้ไฟแรงไปเนาะ ตอนนี้นาหรี่ไฟลงมาแล้ว อันนี้นาไม่ได้ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ ก็ไม่อยากให้มันเค็มมากเนาะ เพราะว่าเราจะต้องไปกินกับน้ำจิ้มอีกไง กลัวเขาจะไม่สุกข้างในไง อันนี้ปกติเขาใช้แป้งทอดกรอบกันเนาะ แต่ว่านาไม่มีไง อันนี้นาใช้แป้ง เป็นแป้งสาลีค่ะ แป้งสาลี แป้งของอิตาลีนี่แหละ เบอร์ 00 นะคะ แป้งที่เขาทำพาสต้านั่นแหละ เพราะว่านาไม่มีเนาะ ตัวนี้น่าจะสุกแล้ว เพราะมันเล็กเนาะ นี่ ไม่เปิดไฟเลยเนี่ยจะเห็นไหมเนี่ย รสชาติปลาเห็ด หนาไปหน่อยนะเนี่ย หนาไปหน่อยมันจะไม่เข้าถึง โอ้ยเนี่ย เกือบใส่น้ำปลา เนี่ยยังเค็มแล้วอ่ะ ปลากระป๋องมันจะออกรสนี้แล้วไง นี่ค่ะ นี่จ้า ทอดมันมาแล้วนะจ๊ะ ใส่ไข่เยอะไปหน่อยเปล่าเนี่ย เนื้อเนียนเนียน กลับกล้องมาดูหน้าความฟินก่อน เนี่ย <laughs> นั่งกินเล่นเนี่ย ไม่กินเป็น คือคำเบอร์ มัมมัม ยัมมี่ ยัมมี่.